สำหรับต่อไปนี้ก็จะได้นำอมมหาปฏิปทานสูตรซึ่งเป็นหลักสูตรสำคัญที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสองนกัรรดาราท่พุทธบธริษัทมาสอนแทนกรรมฐาน40หรือว่าวิสุทธิมรร ทั้งนี้ก็เพื่อจะได้เป็นการเปลื้องความสงสัยของบรรดานักปราชญ์ทั้งหลายและบรรดาพโยคาวาจรทั้งหลายเมื่อมีคนนั้นหลายเคยคิดอยู่เสมอว่าสำหรับวิสุทธิมรคไม่ใช่พุทธพจน์บทพบาลีที่องค์สมเด็จพระจินาสีสัมมาสัพุทธเจ้าทรงแนะนำเองเป็นเรื่องของพระพุทธโคสาจารย์ แต่ความจริงพระพุทธโคสาจรย์ก็เป็นอรหันตปริสัมภิทายานเมื่อท่านนำมาสอนแล้วก็ไม่ได้ผิดพระพุทธพจนบทพระบาลีในตอนไหนเป็นแต่เพียงว่าท่านเป็นผู้รวบรวมเข้ามาเท่านั้นเพื่อป้องกันความแคลงใจจึงของดกรรมฐาน40ไว้ก่อน จะขอนำมหาสติปัฏฐานสูตรทั้งสี่สี่บัที่ได้กายานุปัสนนามหาสติปัฏฐานหนึ่งเวทนานุปัสนนามหาสติปัฏฐานหนึ่งจิตตานุปัสนนามหาสติปัฏฐานหนึ่งและก็ธรรมานุปัสนนามหาสติปัฏฐานหนึ่งมาสอนกับท่านแนะนำกันคำมาสอนและคำว่าแนะนำขอบรรดาท่านหลายโปรดรับทราบ จงอย่าคิดว่าคำสอนทั้งหมดนี่เป็นความรู้ของผมก็ให้ถือว่าความรู้ที่นำมาแนะนำกันนี่เป็นความรู้ขที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้แล้วก็จงอย่าถือคณนะอย่าถือเพศอย่าถือสายว่าฉันเป็นครูศิษย์ของคนนั้นเป็นฉันเป็นสายของคนนี้นี่มันเป็นเรื่องของกิเลส จะเป็นใครก็ช่างถ้าท่านสอนได้แล้วก็สอนเอาวัธรรมคำสอนสอนพระองคสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสอนถือว่าใช้ได้หมดแต่ก่อนนี้ท่านหลายจะศึกษาหรือปฏิบัติในข้อใดในกรรมฐานบทใดก็ตามขอเตือนไว้ว่าจรณะสิบห้าที่เป็นความประพฤติควรจะประพฤติให้ครบถ้วน แล้วก็ใครครวญในบารมีสิบให้เป็นปกติถ้ากำลังใจมันท้อถอยก็ใช้อธิบาตสีเข้าควบคุมถ้าจรณะสิบห้าก็เออสิก็ดีบารมีสิบก็ดีอารมณ์จิตของท่านบกพร่องก็สแสดงว่าท่านทั้งหลายจะต้องเป็นเหยื่อของอบายภูมิ เพราะว่ามีกําลังใจไม่ครบถ้วนในฐานะที่เป็นสากยาบุตรพุทธจาีนโนรถเรียกว่าเป็นปูชนียบุคคลเพียงแค่มีเจรณะสิบห้าครบถ้วนจำบารมีสิบได้ก็ยังดีไม่พอยังจะต้องปฏิบัติสิ่งนั้นหลายเหล่านั้นให้ได้ครบถ้วนด้วยเจ <c oughs> นั้นขอท่านหลายก่อนจะหลับ หรือว่าก็ว่าตื่นใหม่ๆจงทบทวนจรณะสิบหและบารมี10ประการว่าสิ่งใดในทั้ง25้าประการนี้เราบกพร่องบ้างแล้วก็ตรวจดูอิทธิบาทสว่าเราบกพร่องบ้างหรือเปล่าถ้าบกพร่องก็สแสดงว่าเราเป็นผู้ขาดทุนในวันนั้น แล้วก็ตั้งพยายามตั้งใจรวบรวมกําลังใจรักษาจาร้วาคิดว่าจะรักษาสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดให้อยู่ครบถ้วนต่างกําลังใจของเราให้ได้อย่างนี้จึงจะชื่อว่าเป็นสาสขยบุตรพุทธจีนรต์และเป็นการสมควรกับคําดีใช้ว่านิพพานัสะสัชฉิกิริยายะเอตังกาสาว,างวรรังกะิตวา ซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทำให้แจ้งเสิ่งพรนิพานหรือกับคำที่ภาษาบุตรแ,นะแนะนำว่าเราบทเพื่อความดับไม่มีเชื้อนี่ต่อไปเราก็หาทางดับกิเลสดับมากไม่ได้เราก็ดับทีละน้อยค่อยๆดับ ถ้าเราค่อยๆดับแล้วก็ดับบ่อยๆกินเล็มันก็ดับหมดเหมือนกันส่วนใดที่ดับไปแล้วก็ให้ดับไปเลยอย่าไม่เกิดขึ้นมาใหม่ <c oughs> ตอนนี้ไปก็จะขอเอกากรรมฐานมหาธิปฐานในสูตรในกายานุปัสนาบทต้นที่เรียกว่าอนาปานบํบัปมะกล่าวกับบรรดาท่านทั้งหลายทั้งนี้เพื่อกันความเฝือ เพื่อกันความสงสัยขอบาลีมาให้ฟังก่อนเต้นกล่าวในตอนนี้ว่าดูก่อนพิสุทังหลาย <c oughs> นี่เป็นสำนวนบาลีอาจจะฟังไม่เข้าใจชัดนักม่อดูก่อนพิสุทังหลายพิสุย่อมพิจารณาหิ้งกายภายในกายเนียงเนียงอยู่อย่างไรเล่ามันดูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุในวัร,รมวินัยนี้ ไปสู่ป่าก็ดีไปสู่คนไม้ก็ดีไปแล้ปลไปสู่เรือนที่ว่างเปล่าก็ดีนั่งคู่บัลังคือขัดสมาธิตั้งกายให้ตรงตัรงสติไว้เฉพาะหน้าคือมีสติอยู่เสมอย่อมมีสติแล้วว่าย่อมมีสติหายใจเข้า ย่อมมีสติให้ใจออกเมื่อให้ใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าให้ใจเข้ายาวหรือมือว่าเมื่อให้ใจออกยาวก็รู้ชัดว่าให้ใจออกยาวให้ใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราให้ใจเข้าสั้นหรือให้ใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราให้ใจออกสั้น ย่อมสำเนิกเดีวนี้ว่าเราจะเป็นผู้กำหนดรู้ตลอดกองลมให้ใจทั้งปวงคือหายใจเข้าย่อมสำเนิกว่าเราจะเป็นผู้กำหนดรู้กองตลอดกองลมให้ใจทั้งปวงหายใจออกย่อมสำเนิกว่าเราจะระงับกายสังขารคือลมให้ใจเข้าลมให้ใจออก คือลมอัศวสะประส,สะที่เรียกว่าลมให้ใจเข้ากับหรือว่าให้ใจออกท่นเองย่อมสำเนกว่าเราจะระงับกายสังขารให้ใจออกดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายแม้อันนี้ฉันใดในแช่งกลึงหรือว่าลูกมือคนในแช่งกลึงผู้ฉลาดเมื่อชักเชือกกลึงยาว ก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราชักเชือกกลึงยาวเมื่อชักเชือกกลึงสั้นก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราชักเชือกกลึงสั้นดูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุก็ฉะนะนั่นนี้นกันเมื่อให้ใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราให้ใจเข้ายาว หรือว่าให้ใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราให้ใจออกยาวเมื่อให้ใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราให้ใจเข้าสั้นหรือเมื่อให้ใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราให้ใจออกสั้นย่องสำเนกว่าเราจะเป็นผู้กำหนดรู้ตลอดกองลมให้ใจั้งปวงให้ใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจะเป็นผู้กำหนดรู้ตลอดกองลมให้ใจทั้งปวงให้ใจออกย่อมสำเนียกว่าเราจะระงับกายสังขารให้ใจเขา้าย่อมสำเนียกว่าเราจะระงับกายสังขารให้ใจออกดังนี้พิสุย่อมพิจรารณาหิ้งกายในกายเป็นไปภายในบ้าง ย่อมพิจารณาหิกายในกายเป็นไปในภายนอกบ้างย่อมพิจารณาหิกายในกายทั้งภายในและภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้างย่อมพิจารณาห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปในกายบ้าง ก็หรือสติว่ากายนี้มีอยู่ข้าวไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอแต่เพียงสัตว่าเป็นที่รู้แต่เพียงสัตว่าเป็นที่อาศัยระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกนี้ทั้งหมดดูก่อนพิสุทันหลายพิสุย่อมพิจารณาหิ้งกายในกายเนืองๆอย่างนี้ นี่สำหรับในในอาณาปานํบับคือการกำหนดรู้หลมให้ใจเข้าออกตามที่เอาพระบาลีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาไหว้ท่านฟังทั้งนี้ก็เพื่อกันบุคคลทั้งหลายที่จะมาโมมยบอกว่าเรื่องกมหาปสิปัฏฐานน่าสวกองนี้เนี่ยผมไม่คนตั้งขึ้นเอง ความจริงเรื่องอย่างนี้นะผมตั้งไม่ได้แต่ผมตั้งขันเองสร้างขันเองได้ผมก็เป็นพระพุทธเจ้าได้ถ้าผมเป็นพระพุทธเจ้าได้ผมก็ไม่มันนั่งอยู่เวลานี้ให้มันลำบากผมก็ไปนิพพานแล้วสบายคคววาาามมจรริงู้้้ไท่าน,าานาทั้งหลายได้โปรดทราบว่าเป็นความรู้ของพระพุทธเจ้า นี่สำหรับในนาปานุสติถ้ะนาปานบับในกายในกายานุปัสนามหาสติปทานนี้ถ้าฟังกันดูให้ดีแล้วพระพุทธเจ้าจะสอนทั้งสมถะและวิปัสนาเข้าใจไว้ด้วยนะเรื่ความจริงอนาปานบับนี่เป็นของสําคัญมาก เป็นการส่งอารมณ์ป้องกันความพองฟูงสั้นของจิต <c oughs> ถือใจความสั้นๆพระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าเวลาที่เราให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเข้ามีสติในสติก็หมายความรู้อยู่ไม่ลืมเวลาให้ใจออกก็รู้อยู่ว่าให้ใจออก เวลาให้ใจเข้ายาวหรือสั้นเวลาให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่เน้นเต้บอกว่าเราจะเป็นผู้มีสติรู้กองลมให้ใจเข้าให้ใจออกทั้งหมดหมายความว่าลมที่ให้ใจเข้ายาวเท่าไรเรารู้หรือว่าสั้นเท่าไรเราก็รู้ให้ใจออกยาวหรือสั้นเท่าไรเราก็รู้ เป็นอนวุวาให้ทรงกำหนดเอาจิตเข้าไปจับลมให้ใจเข้าหาใจออกไว้ให้เป็นปกติเมื่อเราสามารถทรงอารมณ์รูล้ลมให้ใจเข้าหาใจออกได้เป็นปกติก็ชีอว่าจิตเราทรงสมาธิแต่ว่าท่านหลายเรื่องอนนาบานุสติกรรมฐานเป็นการป้องกันอารมณ์ฟ้องสร้างของจิต ถ้าเราพูดกันก็เห็นว่าจะเป็นของไม่ยาก <c oughs> แต่เวลาที่ปฏิบัติจริงๆก็ไม่ยากแต่ว่ามันไม่ง่ายทั้งนี้พราะอะไรเพราะว่าจิตของเรามีสภาพครบกับขออารมณ์ที่ฟุ้งซ่านมาสินานรับนับเป็นแสนแสงกับและเป็นสง,าาสงข์าขสงขไขกับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาตินี้ทั้งชาติเราปล่อยเวลาให้ร่วงเลยมาตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้กี่วันแล้วเราก็ไม่เคยควบคุมอารมณ์ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเลยรวมความว่าเราไม่ยอมใช้สติสมัมปชัญญะที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ ลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่เรามีกันอยู่เป็นปกติถ้าขาดเมื่อไรมันก็ตายเมื่อน,นั้นไม่ต้องถือว่าเป็นการเว้นสัก,กวันสองวันเราจะเว้นใจช่วขณะหนึ่งมันก็ไม่มีเป็นอันมณลมให้ใจเข้าใ,ใจออกนี่มีอยู่กับร่างกายของเราอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้ว่าเราไม่เคยสนใจ ทั้งนี้ก็เพราะว่าเราเป็นคนมีสติหยาบมีอารมณ์หยาบไม่สนใจกอารมหาให้ใจเขาออกซึ่งมีความสำคัญนีนองค์สมเด็จพระทธงพระสงทัานยังแนะนำใหม่ให้ใช้อารมณ์ให้มันดีขึ้นก็บางทีท่านหลายจะไม่คิดว่าก็มันให้ใจเขามันอยู่แล้วจะไปรู้มันทำไม นี่เรารู้เพื่อเป็นการทรงสติสัมปชัญญะให้มันดีแล้คนใดถ้ามีสติสัมปชัญญะสมาการหรือว่ามีสติสมบูรณ์แบบคนนั้นเขาเรียกกันว่าพระาอารหันต์นี่พระพุทธเจ้าที่สอนให้เรากำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกเพให้สติจับอยู่ว่าเวลานี้เราให้ใจเขา้า เวลานี้เราให้ใจออกเราให้ใจเข้ายาวหรือสัน้นเราให้ใจออกยาวหรือสัน้นก็เพื่อให้เราฝึกการทรงสติให้สมบูรณ์นั่นเองเพื่อความเป็นพาระอาหาันี่ความสำคัญในเวลาฝึกมันมีอยู่ว่าเวลาทําจริงๆในด้านอนาปานุสติกรรมฐานนี่เป็นของหนะัก อาตมาเองก็รับรองว่าหนักแต่ถ้าว่าถ้าเราไม่ทิ้งวิทยาอุตสาหะก็เห็นว่าไม่หนักเหมือนกันวิธีที่เราจะทำเราจะบังคับจิตให้มันทรงอารมณ์เป็นสมาธิรู้ลมเข้าลมออกตลอดเวลานะั้นมันไม่ได้เราก็ต้องใช้วิธีผ่อนสั้นผ่อนยาว ยังตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเหมือนกับเราฝึกมาพยศตามธรรมดามาที่มีกำลังกล้ามีความดื้อถ้ามันไม่พยศเราก็บังคับมันได้ใช้มันได้สะดวกเวลาที่มันพยศขึ้นมาจริงๆ มันไม่เอาไหนบังคับมันไม่ได้กำลังมันก็ดีเราก็สู้มันไม่ได้นี่เรื่องอารมณ์พุ่งสร้างของจิตที่จะบังคับด้วยอนาปานุสติก็เช่นเดียวกันแต่กล่าวว่าในขณะใดเมื่อพบอาการประยชน์ของอนาปานุสติเข้าคือสติไม่สามารถจะคุมอยู่ท่านแนะนำไมื่อสองทีว่าถ้าไม่ไหวจริงๆให้พักเสียก่อน นอนให้สบายและเที่ยวให้สบายจิตใจมันจะคิดยังไงปล่อยมันไปตามอารมณ์อย่าฝืนถ้าไม่ไหวจะฝืนถ้าฝืนเป็นบ้าแน่แล้วจะมาโทษกันไม่ได้จะเป็นโรคประสาทใด้แนะนํากันมาแล้วว่าส่วนสุดสองอย่างที่เรียกกันว่าอัตกิลมัฐานนโยกจงอย่ามีในคณะของเราถ้าใครต้องเสียสติมีเป็นโรคประสาท เพราะเจริญกรรมฐา,านผมจะไม่รับรองไม่รักษาไม่ยุ่งโดยเด็ดขาดเพราะเตือนแล้วไม่ปฏิบัติตามอยากจะบ้าก็เชิญบ้าไปจะไม่ยอมรักษาไม่ยอมเกี่ยวข้องแนะนำแล้วมันหนักมันไม่ไหวก็เลิกพักเรายังมีวันมีเวลาเมื่ออรมณ์สบายก็มาเริ่มใหม่ เวลาเริ่มก็อย่าใช้เวลาให้มากนะจะเวลาในน้อยกะเอาชนะเป็นสำคัญคำว่าชนะก็หมายความใช้เวลาให้น้อยในช่วงระยะเวลาน่อยๆเราจะพยายามรู้ลมเข้าลมออกรู้ลมสั้นลมยาวใช้เวลาให้สั้นในเวลานั้นจะไม่ยอมให้จิตฟุ้งซ่านเด็ดขาดย้ทรงอยู่ตามอารมณ์ที่เราต้องการ ถ้าถ้ามันเป็นไปโดยสะดวกไปได้ก็บังคับมันนี่อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าถ้าบังคับไม่ได้จริงๆเหมือนกับมาพยศก็กอดคอมันถือแท้ไว้ปล่อยมันวิ่งไปจับบางเหียนมันก็้ไว้ปล่อยให้มันวิ่งไปตามวิทยาสายมันวิ่งไปวิ่งไปพรอหมดแรงไม่สามารถจะประย์ได้แล้วก็บังคับให้เขาจุด ตามทางที่เราต้องการได้ข้อนี้มีประมาณชั้นใดไม่จิตสร้างก็เหมือนกันถ้าสร้างจริงๆเอาไว้ไม่ไหวก็คิดปล่อยมันยากจะคิดอะไรก็เชิญคิดเคยฝึกมาแล้วเคยทดลองมาแล้วมีผลดีมากมันจะคิดจริงๆก็ไม่เกิน20นาทีไม่เคยถึง พอมันเลิกคิดตอนนี้เราเริ่มจับลมหายใจเขาออกมาจะทรงเป็นชานดิ่งมีอารมณ์สงบสงัดนานยังตั้งเครื่องชั่วโมงค่อนชั่วโมงแล้วถึงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงมันยังไม่ถอนตัวและการนี้การาทรงอารมณ์ดีของจิตในด้านสมถภาวนาก็จงอย่าถือว่ามันจะดีเสมอไป บางวันก็ดีบ้างบางวันก็เลวบ้างนี่เป็นของธรรมดานี่เป็นว่าในเรื่องของอนาปานบับในด้านสมถะภาวนาก็ไม่มีอะไรมากนี่ท่านแนะนำไปเพียงเท่านี้ก็อธิบายมันก็พอจะเข้าใจก็ขอให้ตั้งใจฝึกกันให้ได้ก็แล้วกันตอนนี้มาในตอนท้าย ่านควบวิปัสนาญาณไม่ด้วยเมื่อเราทรงอารมณ์ในด้านอนาปานุสติกมาฐานพอมีจิตสบายตามสมควรคือมีสภาวะทรงอยู่ได้บ้างเราก็มาพิจารณาในด้านวิปัสนาญาณให้กล่าวว่าพิสุททั้งหลายย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นภายในบ้าง ย่อมพิจารณาห้งกายในกายเป็นภายนอกบ้างีนหมายความว่าพิจารณากายเราเองบ้างพิจารณากายบุคคลอื่นบ้างย่อมพิจารณาหิ้งกายในกายทั้งภายในและภายนอกคือพิจารณากายเราด้วยพิจารณากายบุคคลอื่นด้วยเปรียบเทียบกันน้อมเข้ามาว่ามันมีสภาพเหมือนกัน ทต้งกล่าวว่าย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นบ้างว่าตามธรรมดาร่างกายของคนเราระสัตว์มันก็มีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นนี่เป็นเรื่องธรรมดาของร่างกายแลวต่อไปท่านบอกว่าย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้าง นี่ให้เราใช้ปัญญาหาความเป็นจริงว่าร่างกายนี่มันมีสภาพไม่ทรงตัวมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปถ้าดูร่างกายของเราไม่ถนัดก,ก็ดูร่างกายชาวบ้านที่เขาเกิดก่อนเรา <c oughs> หรือว่าเกิดพร้อมเราหรือว่าเกิดทีหลังเรา <c oughs> ว่าร่างกายมันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างหลังจากความเป็นเด็กเล็กมันก็มาเป็นเด็กใหญ่จากเด็กใหญ่ก็มาเป็นหนุ่มเป็นสาวจากเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็มาเป็นคนแก่นี่มันเป็นธรรมดาร่างกายมันเสื่อมไปเป็นปกติอย่างนี้เป็นของธรรมดา ที่ถือว่าให้ถือว่าเป็นธรรมดาก็หมายความ,มา่าไม่ยึดมั่นเหมือนว่าเราจะต้องเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลาเราจะต้องเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ตลอดเวลาถ้าว่าอย่างนั้นมันจะต้องเดินก็ไปหาความเสื่อมหาความสลายตัวเป็นปกติแล้วกล่าวต่อไปว่าย่อมพิจารณาเห็นเป็นธรรมดาว่า คือมันมีทั้งความเกิดขึ้นแล้วก็มีทั้งความเสื่อมไปภายในกายนี้บ้างหรือว่ามีสติเรียกว่าหรือว่ามีสติว่ากายนี้มีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอเพียงแต่สักแต่ว่ารู้อยู่ท่านี้หมายความว่าไอ้ก,การที่มีร่างกายเนี่ยจะเป็นกายเราก็ดีกายเขาก็ดี <c oughs> เป็นกายที่บุคคลเนื่องเที่ยงกันคือกายเราผู้เป็นสามีกายเขาที่เป็นพัญญาเนกายเราผู้เป็นพัญญากายเขาซึ่งเป็นสามีกายของเขาที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเป็นลูกเป็นหลานเป็นเลนเป็นเป็นเพื่อนทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดมีสภาพเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความเสื่อมไปเป็นปกติ และท่านแนะนำว่าเธอจงยาวจิตเข้าไปติดในกายนั้นให้พิจารณาว่าไอ้ร่างกายทั้งหลายเหล่านี้มันมีอยู่จะเกิดขึ้นเฉพาะหน้าเราที่เรามองเห็นอยู่ก็สักแต่ว่าเห็นเท่านั้นคือว่าเอาจิตยาจิตใจเข้าไปผูกไปพันมันอย่าไปยึดถือว่ามันจะเป็นเราจริงเป็นของเราจริง ว่เราจะต้องอยู่กับมันมันจะต้องอยู่กับเราตลอดการตลอดสมัยท่านว่าอย่างนี้นะจำมาให้ดีว่เราจะต้องไม่ยึดถือว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเราอยู่ตลอดการตลอดสมัยเรามีความรู้สึกว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันก็เสื่อมไปในที่สุดเราจะไม่เอาจิตไปคิดว่าเราจะอยู่กับมัน เราจะมีความรู้สึกว่าไอ้ร่างกายประเภทนี้มันก็สักแต่เพียงแค่มีขึ้นมาเท่านั้นแล้วไม่ช้ามันก็ต้องสลายตัวไปท่านว่ายังไงต่อไปท่านบอกว่าเพียงแต่สักแต่ว่าร่างกายเป็นที่อาศัยเป็นที่ระลึกย่อมไม่ติดอยู่ด้วย ให้มีความรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยเป็นที่อาศัยของจิตชั่วคราวเท่านั้นเราจะไม่ติดอยู่ในมันตลอดการตลอดสมัยเป็นวางภาระในร่างกายเสียนี่เป็นนี่เป็นสกายาติติสกายกาติตินะตัวนี้นะตัวตัดความเข้าถึงความเปบรหันาหาและเร่งกล่าวแต่ว่าย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกนี้ด้วย นี่หมายความว่าในเมื่อเราไม่ยึดถือร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเราแล้วขอในโลกนี้ทั้งหมดไม่ว่าอะไรทั้งหมดจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามเราก็ไม่ถือว่าอะไรมันเป็นเราเป็นของเราทั้งหมดแตะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ถือว่าเป็นทรัพย์เป็นสิ่งของเราเราจะมีสิทธิ์ใช้มีสิทธิ์บังคับมี อำนาจเป็นเจาของมันก็เฉพาะขณะที่เรามีชีวิตยอยู่เท่านั้นในเมื่อเราตายไปแล้วเราก็หมดสิทธิที่จะต้องใช้มันเป็นกล่าวประว่าดูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุย่อมพิจรารณาหิ้งกายในกายเนืองๆอย่างนี้ผมก็ขอแถมีนิดว่าหากว่าท่านนหลายพิจรารณายอยู่ทั้งหลายอย่างนี้ไปเรื่อยๆ คำว่าหนึ่งๆหมายความเป็นปกติไม่ขาดสายจิตใจของเราก็จะหมดจากความรู้สึกที่ติดอยู่ในความโลภที่ติดอยู่ในความรักติดอยู่ในความโกรธติดอยู่ในความหลงเพราะว่าไอ้สิ่งที่เราโลภมันก็เป็นวัตถุของโลกที่เรารักมันก็เป็นวัตถุของโลก ที่เราก็โกรธก็เนื่องจากวัตถ <uan> <ividade> <the> ุของโลกซึ่งมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราที่เราหลงก็มันเป็นวัตถุของโลกไม่เมื่อวัตถุทั้งหลายซึ่งมีร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาบุคคลอื่นก็ดีหรือวัตถุทั้งหลายอย่างอื่นก็ดีซึ่งเราไม่ติดมันเสร็แล้วความโลภมันก็หมดไปความรักมันก็หมดไปความโกรธมันก็หมดไปความหลงมันก็หมดไป นี่เป็นอันว่สองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาส,สนดาสมมาสมุทัเจ้าทรงสอนในอนนาปานุสติกรรฐานอย่างเดียวขึ้นต้นด้วยสมถะและวก็จบด้วยอำนาจวิปัสนาญาณถา้าบรรดาทุกท่านใช้กำลังจิตยอย่างนี้ได้ก็สแสดงว่าจะเลยเพียงแค่อนนาปานุสติกรรฐานอย่างเดียวก็เป็นอารหันต์ได้ อลลบรรดาพะยุคาวจรทั้งหลายเวลาที่จะคุยกันแนะนำกันก็หมดเสร็จแล้วต่อที่นี้ไปก็บรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัทีพแก้วจงตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่นยืนก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้นัน่งก็ได้ตามอธิยาัยจงพิจารณาไปตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดา จะเป็นไปตามแนวของพระเรวัตหรือว่าตามแนวนมมาาสิมันแนวมหาปฏิปทานานสูตรที่กล่าวมาในอนาปาน้ำบบก็ได้เป็นไปตามความประสงค์จนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นสมควร